หลังจากนี้เขาจะคุยกับคุณมากขึ้น และเป็นฝ่ายทักกลับมาคุยกับคุณเอง โอ้ congratulations เลยสำหรับคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่เป็นไปได้เหลือเกินว่าหลังจากนี้ดวงชะตาความรักดวงชะตาความสัมพันธ์ของคุณ หากคุณเตาะเตาะหรือคุยกับใครอยู่นะคะ มีโอกาสเหลือเกินว่าหลังจากนี้เขาน่าจะคุยกับคุณมากขึ้นนะ หากช่วงที่ผ่านมาแชทหนักขวาก็ต้องบอกเลยว่าหลังจากนี้เป็นต้นมานะอาจจะหนักซ้ายก็ได้ใครจะไปรู้เออดูเหมือนกับว่าดวงชะตาของคุณอาจจะทำให้เขาอยากจะคุยกับคุณมากขึ้น อยากจะสนทนากับคุณมากขึ้น หรือเป็นไปได้เหลือเกินว่าหลังจากนี้ เขาอาจจะเป็นฝ่ายทักกลับมาคุยกับคุณมากขึ้นก็ได้ เออนะทีนี้ทำอย่างไรล่ะนะ ทำอย่างไร คุยอย่างไร ตอบแชทอย่างไรที่จะทำให้เขาอยากจะคุยกับเราต่อว้าววันนี้ไพ่ชี้ทางใจกับแม่หมออั้มธรรมทาโร่จะชวนทุกคนมาดูทริคเอาสักห้าข้อแล้วกันเนาะห้าวิธีนะหรือห้าข้อห้าขั้นตอนนะในการตอบแชทเพื่อให้เขารู้สึกอยากคุยกับเราต่อจะเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวสับสดๆดูพลังงานกันนะจ๊ะ The Star Five of Swords The Magician The Hangman Temperance ครบถ้วนเรียบร้อยนะคะทั้งหมด ห้า ข้อนะคะที่จะเป็นขั้นตอนนะหรือ how to นะคะทำตอบแชทอย่างไรให้เขารู้สึกอยากคุยกับเราต่อเอาทริคไปใช้เพื่อให้อานุภาพของคำทำนายเนี่ยมันทวีคูณเข้าใจปะหนูนะเออจะได้ทำให้เขารู้สึกอยากคุยกับเรามากขึ้นทำให้เขาคุยกับเราเยอะขึ้นหรือทำให้เขาเป็นฝ่ายทักกลับมาหาเราก่อนบ้างอืมนะอ่ะเริ่มต้นข้อที่หนึ่งค่ะข้อที่หนึ่ง ตั้งคำถามปลายเปิดนะหมายความว่าอย่าถามนะกินข้าวยังพอเขาก็จะตอบมาว่ายังกินแล้วนะไม่เอานะ ตั้งคำถามปลายเปิดเช่นเช่น วันนี้กินข้าวอะไรอร่อยที่สุดเลยนะร้านอะไรวันนี้ที่รู้สึกว่าอร่อยที่สุดเลยนะกับข้าวร้านไหนอร่อยเลิศที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้ยถามคำถามปลายเปิดเนาะโอเคไหมข้อที่หนึ่งข้อที่สองตอบคำถามแบบเสริมหรือว่าโยนต่อ เช่นถ้าเกิดเขาบอกว่าเหนื่อย เหนื่อย และเราตอบว่าเหนื่อยก็พักมันจะจบบทสนทนาเขาก็จะไม่ไปต่อแล้ว <laughs> เหนื่อยก็พักโอเคงั้นเราพักแล้วนะบาย นะคอฟฟี่นะเออไม่เอานะ ถ้าเราอยากจะให้เขาคุยกับเราต่อ ถ้าเขาบอกว่า วันนี้เหนื่อยเราก็แค่ถามเขากลับไปว่า เหนื่อยอะไร เหนื่อยคน หรือว่าเหนื่อยงานหรือใครทำให้กดดันหรือเปล่าอ่าเขาจะได้เล่าต่อเข้าใจปะเออถ้าเราตอบแค่ว่า เหนื่อยก็พักเขาก็จะพักทันทีแล้วก็พักคุยกับเราด้วยเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นอยากให้เขาคุยกับเราต่อ เสริมและโยนต่อในประเด็นถัดไปเลย เหนื่อยอะไรจ้า งานยุ่งหรือว่ามีใครทำให้กดดันอะไรหรือเปล่า เออ เขาจะได้เล่าต่อเข้าใจปะอันนี้ข้อที่สองนะ ต่อมาค่ะ ข้อที่สาม ใส่ความคิดเห็นหรือความรู้สึกลงไปด้วยนิดหนึ่งนะ เช่น เขาอาจจะบอกว่าวันนี้เขาไปดูบอลมาแล้วว่าเฮ้ย น่าสนุกว่ะ ชนะไหมล่ะ enjoy เลยเด้ ใจฟูเลยไหมอ่า อินไปกับเขาหน่อย อินไปกับเขาหน่อย ความรู้สึกหน่อย ใส่ความรู้สึกใส่ความคิดเห็นไปหน่อย เขาจะได้มีแรงเล่าต่อ มีแรงพูดต่อ เข้าใจปะเออ ถึงแม้จะเป็นเรื่องที่เราไม่ได้สนใจเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราอยากให้เขาคุยต่อกับเราก็ต้องอินไปกับเขาหน่อย ข้อที่สี่ มีอารมณ์ขันนิดนึง ใส่มงใส่มุกไปกับเขาหน่อย อย่าพูดอะไรแข็งๆทื่อๆ ดูเป็นคนคิดมากนะ พูดอะไรก็จริงจังไปหมดไม่เอานะ คนชอบคนตลก ชอบคนขบขันนะ เข้าใจปะ อย่าง yellow สีเหลืองอะไรอย่างเงี้ยเนาะ <laughs> นะ ข้อที่ห้านะคะ ทิ้งฮุกให้เขามีเรื่องอยากจะถามเรากลับบ้าง เอ้ย ต้องทิ้งฮุกไว้นิดนึง เช่น เราอาจจะพูดลอยๆ วันนี้นะ ไปเจอเรื่องตลกเรื่องหนึ่งมา แต่ไว้วันหน้าค่อยเล่าให้ฟัง เออ หรือถ้าเขาเป็นสายขี้เมาก็บอก วันนั้นเว้ย ฉันเจอคนนี้เว้ย เดี๋ยววันหน้าค่อยเล่าให้ฟังกัน เออโห ต่อมเผือกเป็นไง กระตุกเลยนะ อยากรู้ทีนี้แหละ เขาจะเป็นฝ่ายทักกลับมาถามเราเอง นะ เป็นฝ่ายคุยกับเรา หรือว่าจะชวนคุยกันไปได้ลึกขึ้นลึกขึ้น ทีนี้แชทจะไม่หนักขวาแล้ว เผลอๆจะหนักซ้าย เพราะเขาอาจจะแบบ อยากคุยกับเราสนุก แบบคุยกับเราสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ย นึกออกมา เพราะฉะนั้นนี่คือห้าทริคนะ ที่จะทำให้ ตอบแชทแล้วทำให้เขารู้สึกอยากจะคุยกับเราต่อ สรุปอีกทีนึงนะ หนึ่ง ตั้งคำถามปลายเปิด สอง ตอบแบบเสริมแล้วก็โยนต่อ สาม ใส่ความคิดเห็นและความรู้สึกลงไปบ้าง สี่ ให้มีอารมณ์ขันบ้าง เล่นมุกบ้าง และข้อที่ห้า ทิ้งฮุกให้เขามีเรื่องอยากจะถามเรากลับ อืม และนี่คือห้าข้อที่จะทำให้เขาอยากคุยกับเราต่อ คุยกับเรามากขึ้น และเป็นฝ่ายทักกลับมาหาเราเอง เพราะเราคุยสนุกเหลือเกิน เมาท์มอย เมาท์มัน โอ้ นะ เข้าใจว่าใครนะ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และรับคำทำนาย ก็พิมพ์รับคำทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ